ถัดมานะครับมาตราส่วนนะครับเป็นอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบระยะในแผนที่หรือระยะในแผนผังกับระยะจริงซึ่งอาจเป็นการย่อหรือการขยายหรือการคงขนาดเดิมไว้ก็ได้นะครับมาดูในกรณีที่มีหน่วยเหมือนกันนะครับมีหน่วยเหมือนกันอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับระยะทางในแผนที่หนึ่งเซนติเมตรนะครับแทนระยะทางจริงหนึ่งกิโลเมตรนักเรียนสังเกตหน่วยอันนี้หน่วยเซนติเมตรใช่ไหมอันนี้หน่วยกิโลเมตรหน่วยต่างกันถูกป่ะเออเราจะต้องปรับหน่วยให้มันเหมือนกันก่อนนะครับเหมือนกันก่อนนะครับอ่านักเรียนดูนะสิ่งที่นักเรียนต้องจำเลยนะนะครับเพราะนักเรียนจะต้องเจอบ่อยนะที่ให้จำเพราะเจอบ่อยก็คือหนึ่งกิโลเมตร จะมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตรนักเรียน หนึ่งแสนเซนติเมตรนะครับ อันนี้จำเลยนะเพราะเราจะเจอตรงนี้บ่อย นะครับหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับหนึ่งแสนเซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับมาดูตรงนี้ นะครับมาดูตรงนี้นะหนึ่งต่อหนึ่งแสนนะครับนี่คือคือนี่ก็คือการปรับหน่วยให้เหมือนกันแล้วนะครับถ้าปรับหน่วยให้เหมือนกันเนี่ยนะครับนักเรียนไม่ต้องไปเขียนหน่วยก็ได้ตรงนี้ก็แทนอะไรหนึ่งเซนติเมตร ใช่ไหมเท่ากับหนึ่งแสนเซนติเมตรนะครับตัวแรกคืออะไรตัวแรกคือระยะแผนที่ตัวหลังก็คือระยะจริงอ่ะครูจะเขียนนะ ระยะแผนที่ ต่อระยะจริง อีกครั้งนะครับตัวแรกคือระยะแผนที่ตัวหลังคือระยะจริงตรงนี้ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งแสน โอเค หน่วยไม่ต้องเขียนนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนตัวนี้นะครับตัวบนคือระยะแผนที่ตัวล่างคือระยะจริงนะครับครูก็จะเขียน นะครับเหมือนกัน อันนี้ก็คือหนึ่งนะครับส่วนด้วยหนึ่งแสน โอเคนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้านะครับมีหน่วยเหมือนกันนะครับเราไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับเอาไว้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับแต่ในกรณีที่มันมีหน่วยต่างกันนะครับนะกรณีที่มาตราส่วนนะครับที่ใช้เขียนแผนที่ที่ระยะทางในแผนที่และระยะทางจริงมีหน่วยต่างกันจะเขียนแทนด้วยหนึ่งเซนติเมตรต่อสิบกิโลเมตรนะครับหนึ่งเซนติเมตรต่อสิบกิโลเมตรตัวแรกคือระยะแผนที่นะครับ ตัวหลังคือ ระยะจริงนะครับ หนึ่งเซนติเมตรเขียนหน่วยกำกับด้วยนะ ต่อเท่าไหร่ต่อ สิบกิโลเมตรโอเค นะครับเราก็เขียนแบบนี้ได้นะครับหนึ่งเซนติเมตรต่อสิบกิโลเมตรนะครับต้องเขียนหน่วยกำกับเอาไว้ด้วยนะครับต้องเขียนหน่วยกำกับเอาไว้ด้วยถ้าเราไม่เขียนหน่วยกำกับเนี่ยเราจะสับสนถูกไหมเออเราจะสับสนเราก็เลยเขียนหน่วยกำกับเอาไว้นะครับว่าหนึ่งเซนติเมตรแทนระยะทางจริงนะครับสิบกิโลเมตรนะครับหรือเขานิยมเขียนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับเขาก็มีกมกำกับเอาไว้ตรงนี้นะครับ มีถึงสามสิบนะครับที่เขาเขียนเอาไว้ นะครับตรงนี้นะครับคือระยะทางหนึ่งเซนติเมตรนี่ ตรงนี้นะ แทนระยะเท่ากับเท่าไหร่นี่ตรงนี้คือเท่าไหร่ สิบกิโลเมตรนี่ถ้าเราจะอ่านนะครับหรือเราจะ เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นแบบนี้เราก็สามารถทำได้ใช่ไหมก็คือหนึ่งเซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่สิบกิโลเมตรนะครับนักเรียนต้องเข้าใจความหมายของรูปตรงนี้ด้วยนะครับ